เรื่องราวความรักของกษัตริย์หนุ่มผู้ยิ่งใหญ่ กับมเหสีผู้งดงามที่ต้องไปเกิดเป็นด้วงขี้ควาย เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก่อนจะไปฟังใครที่ชื่นชอบคลิปของลองฟัง Story แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะทุกคน เวลาลองฟัง Story ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนค่ะ
ณดินแดนแคว้นกาสีมีพระเจ้าอัสสกะเป็นผู้ปกครองนคร ซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้เปี่ยมไปด้วยบารมี และมีอัครมเหสีรูปงาม พระนามว่า อุปพี ซึ่งเป็นที่รักใคร่และโปรดปรานของพระราชาเป็นอย่างมาก พระเจ้าอัสสกะรักในความงดงามของพระมเหสีมาก ทุกวันพระเจ้าอัสสกะจะไม่เสวยพระกรยาหาร หากมิได้เห็นหน้านางผู้เป็นอันที่รัก เหมือนว่าถ้าไม่ได้เห็นหน้านางก็จะกินข้าวไม่ลงเลยล่ะค่ะ ทางด้านอัครมเหสีอุปพีก็เป็นคนที่รักสวยรักงามมากๆ แต่ในทางกลับกัน พระนางแทบไม่เคยเอื้อมมือช่วยเหลือผู้ใด หรือทำบุญทำทานเพื่อสะสมบุญบารมีในภายภาคหน้าเลย นางมักหมกมุ่นในความงามของตน และนางทุ่มเทดูแลรูปโฉมอย่างไม่ยั้งมือ ทั้งสมุนไพร น้ำมันวิเศษ หรือยาล้ำค่าจากแดนไกล เพื่อจะให้พระราชานั้นโปรดปรานนางคนเดียว วันหนึ่ง นางอุปพีได้ข่าวมาว่า ทางใต้ของเมืองมียาดีที่จะช่วยให้ผิวพรรณดีขึ้น นางก็ขอให้พระราชาหามาให้ พระเจ้าอัสสกะก็ให้ทหารไปตามหามาให้นางจนได้นะคะ และไม่ว่านางอุปพีจะต้องการยาวิเศษใดๆ มาบำรุงรูปโฉมให้งดงาม หรือแม้แต่จะต้องใช้วิธีใดๆก็ตาม พระราชาก็จะหามาให้เสมอ ตามความปรารถนาของนาง วันหนึ่ง พระนางอุปพีนั้นได้สิ้นพระชนม์ลงอย่างไม่รู้สาเหตุ พระราชาก็เสียใจเป็นอย่างมาก โศกเศร้าเสียใจจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะรักมเหสีมากๆ พระเจ้าอัสสกะก็ทรงให้สร้างโลงแก้วใส่พระศพของพระนางอุปพีไว้ ซึ่งหล่อน้ำมันไว้แล้ว แล้วยกไปตั้งข้างแท่นบรรทม พระเจ้าอัสสกะก็ร้องไห้โอดครวญถึงนางเป็นอย่างมาก จนปล่อยปละละเลยราชการบ้านเมือง แม้พระราชบิดาและพระมารดา พร้อมทั้งอำมาตย์และข้าราชบริพารทั้งหลาย จะปลอบอย่างไรก็ไม่สามารถทำให้พระองค์นั้นหายโศกเศร้าได้เลย พระเจ้าอัสสกะนั้นทรงโศกเศร้าถึงพระนางอุปพีอยู่เช่นนั้น จนเวลาผ่านไปถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน ก็ยังไม่หายเศร้า ขณะนั้นพระฤาษีที่มีอภิญญาวิเศษ เป็นพระอาจารย์ของพระเจ้าอัสสกะ ซึ่งอยู่ในป่าหิมพานต์ ก็ได้เจริญภาวนาตาทิพย์ มองเห็นชะตากรรมของพระเจ้าอัสสกะด้วยความห่วงใย หากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ บ้านเมืองจะพินาศเสียก่อน พระฤาษีคิดได้ดังนั้น จึงตัดสินใจเหาะมายังพระราชอุทยาน หวังจะช่วยพระเจ้าอัสสกะให้พ้นความโศกเศร้า เมื่อถึงอุทยานแล้ว พระฤาษีจึงตรัสถามเรื่องราวจากมหาดเล็ก ทางด้านมหาดเล็กก็ได้บอกฤาษีว่า ตั้งแต่พระมเหสีอุปพีสิ้นพระชนม์ลง พระเจ้าอัสสกะก็ทรงโศกเศร้าอยู่อย่างนี้ ล่วงเลยมาแล้วเจ็ดวัน เมื่อได้ยินเช่นนั้น พระฤาษีจึงบอกกับมหาดเล็กว่า ถ้าอย่างนั้นรบกวนท่านไปกราบทูลเชิญพระองค์มาที่อุทยานนี้ด้วยเถิด เราจะช่วยให้หายจากความโศกเศร้า และให้พระองค์นั้นได้รู้ความจริงสักที ด้วยความเคารพและเกรงใจพระฤาษี พระเจ้าอัสสกะจึงทรงยินยอม และเสด็จมาพบที่พระราชอุทยาน เมื่อพระเจ้าอัสสกะเดินทางมาถึง ฤาษีก็เอ่ยว่า ท่านจะมัวโศกเศร้าถึงพระนางทำไม บัดนี้พระนางได้ไปเกิดใหม่แล้วนะท่าน พระเจ้าอัสสกะได้ยินดังนั้นก็รู้สึกดีใจมาก และถามฤาษีว่า พระมเหสีของหม่อมฉันไปเกิดใหม่แล้วหรือ นางไปเกิดที่ใดกันพระอาจารย์ ทางด้านพระฤาษีก็ตอบไปว่า เนื่องจากตอนที่เป็นมนุษย์ พระนางทรงมัวเมาในรูปโฉม ไม่ทรงทำความดี ด้วยความหลงมัวเมานี้จึงนำไปเกิดเป็นด้วงขี้ควาย พระเจ้าอัสสกะก็ตกใจและไม่เชื่อนะคะ พร้อมกับพูดว่า หม่อมฉันไม่เชื่อ พระมเหสีของหม่อมฉัน เมื่อตอนเป็นมนุษย์นั้นสิริโฉมงดงาม เมื่อไปเกิดใหม่ ความงามนั้นก็น่าจะคงอยู่ จะไปเกิดเป็นด้วงขี้ควายได้อย่างไร เมื่อพระเจ้าอัสสกะไม่เชื่อ พระฤาษีจึงเดินนำพระเจ้าอัสสกะไปยังท้ายพระราชอุทยาน และเมื่อมาถึงท้ายอุทยาน ก็พบกับกองมูลควาย ทั้งสองจึงนั่งลงใกล้ๆข้างกองมูลควาย พระเจ้าอัสสกะทรงไม่เชื่อตามคำที่พระฤาษีบอก แต่ก็ทรงทราบว่าพระฤาษีนี้มีอภิญญาความรู้ภาษาสัตว์ และสามารถเสกให้บุคคลนั้นฟังภาษาสัตว์ได้ระยะหนึ่ง สักพักพระเจ้าอัสสกะก็เริ่มได้ยินเสียงสัตว์รอบข้างสนทนากัน พระองค์ก็รู้ทันทีว่า พระฤาษีได้เสกให้พระองค์นั้นได้ยินสัตว์เรียบร้อยแล้ว เมื่อร่ายคาถาให้มนุษย์ได้ฟังเสียงสัตว์ได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว พระฤาษีจึงเริ่มสนทนากับพระนางอุปพีที่เกิดใหม่เป็นด้วงมูลควาย แม่ด้วงเอ๋ย ชาติที่แล้วเจ้าเป็นอะไรกัน พระฤาษีนั้นได้ถามคำถามกับด้วงมูลควาย ด้วงจึงตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นมเหสีของพระเจ้าอัสสกะ ชื่ออุปพีเจ้าค่ะ เมื่อพระเจ้าอัสสกะได้ยินดังนั้นก็ตกใจ และไม่ยอมเชื่อนะคะ พระฤาษีจึงถามคำถามที่มีแต่พระเจ้าอัสสกะกับพระมเหสีเท่านั้นที่รู้ แม่ด้วงเมื่อตอนเจ้าเป็นมเหสี พระเจ้าอัสสกะให้ความรักและดูแลเจ้าดีหรือไม่อย่างไรกัน ด้วงนั้นก็ได้ตอบว่า พระเจ้าอัสสกะทรงดูแลข้าพเจ้าเป็นอย่างดี ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าต้องการสิ่งใด เพื่อมาบำรุงความงามของข้าพเจ้า ไม่ว่าจะต้องไปหาที่ไหน ด้วยวิธีใด พระเจ้าอัสสกะก็จะหามาให้ สนองความปรารถนาของข้าพเจ้าทุกครั้ง พระเจ้าอัสสกะเมื่อได้ยินคำตอบจากด้วงมูลควายแล้ว ก็ปักใจเชื่อทันทีว่า คือพระมเหสีของตน เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รู้กันแค่สองพระองค์ พระฤาษีจึงเอ่ยถามด้วงว่า บัดนี้พระเจ้าอัสสกะได้มาอยู่ตรงหน้าเจ้าแล้ว เจ้าจะกลับไปเป็นมเหสีสุดที่รักของพระองค์อีกหรือไม่ พระเจ้าอัสสกะได้ยินคำถามจากพระฤาษีก็ดีใจเป็นอย่างมาก และหวังจะให้นางด้วงตอบรับ เผื่อพระฤาษีจะเสกให้นางด้วงกลับเป็นพระนางอุปพีที่ทรงฟื้นคืนชีพขึ้นเป็นมเหสีสุดที่รักตามเดิม นางด้วงก็ตอบว่า ไม่เจ้าค่ะ ในครั้งนั้นพระราชาเป็นพระสวามีของข้าพเจ้าก็จริง แต่บัดนี้ข้าพเจ้ามีสามีใหม่เป็นที่รักยิ่งแล้ว แม้จะให้สังหารพระเจ้าอัสสกะ เพื่อเอาโลหิตจากพระศอมาล้างเท้าสามีใหม่ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ทำได้ ความสุขและความทุกข์เก่า ถูกความทุกข์และความสุขใหม่บดบังเสียแล้ว ฉะนั้นเจ้าด้วงจึงเป็นที่รักของข้าพเจ้ายิ่งกว่าพระองค์ร้อยเท่าพันเท่า เมื่อพระเจ้าอักสกะได้ยินดังนั้นก็เสียใจและโกรธมากที่นางลืมความรักของตนไปเสียแล้ว ทางด้านพระมเหสีอุปพีที่บัดนี้ได้เกิดใหม่เป็นด้วงมูลควาย เมื่อเห็นพระเจ้าอักษะทรงโกรธ ก็ไม่รู้สึกกังวลแต่อย่างใด นางมุดกองมูลควายหายไปพร้อมกับด้วงสามีใหม่ พระเจ้าอักสกะกริ้วสุดขีด ได้แต่ทรงแค้นพระทัย แล้วก็ไหว้ลาพระฤาษี และเดินกลับสู่ห้องบรรทม พร้อมทั้งสั่งมหาดเล็กให้ย้ายศพของพระนางอุปพีออกไปจากห้อง และทรงเริ่มเข้าใจว่า ความงามและความรักที่ยึดมั่นนั้น ล้วนแต่เป็นสิ่งชั่วคราว ต่อมาไม่นานพระเจ้าอัสสกะก็ลืมความโศกเศร้าเสียใจทั้งหมด และก็ทรงอภิเษกพระอัครมเหสีคนใหม่ ซึ่งก็มีหน้าตางดงามมากๆ พระอัสสกะก็ได้ปกครองแผ่นดินอย่างร่มเย็นเป็นสุขต่อไป ความยึดมั่นนำมาซึ่งทุกข์ แต่การปล่อยวางนำมาซึ่งอิสรภาพ สุดท้ายแล้วต่างต้องปล่อยวางจากอดีต และเลือกเดินหน้าต่อไป
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองฟัง Story ด้วยนะคะ ถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ